เห็นว่ายายเมียนนี่เขาไปร่วมงานแข่งวิ่งมาราธอนด้วย เอางานนี้ยายเมียนวิ่งตามนั้นหรือเปล่ามาติดตามกันครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมเจ้าขาที่เทศบาลตำบลลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีได้จัดวิ่งการกุศลมินิมาราธอนครั้งที่สองเพื่อหารายได้ซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลลำลูกกา มีกิจกรรมมากมายพร้อมทั้งมีผู้ใหญ่ใจบุญช่วยสนับสนุนกันอย่างเต็มที่ท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีมาเป็นประธานเปิดงานสิ่งที่สำคัญมีทุกเพศทุกวัยร่วมใจกันวิ่งการกุศลอย่างสนุกสนาน
วันนี้กิจกรรมลำลูกกามินิมาราธอนครั้งที่สองแล้ว งานการกุศล งานสุขภาพล้วนๆเลยนะครับนำเงินรายได้นะครับไปมอบให้กับโรงพยาบาลลำลูกกานะครับโรงพยาบาลหนึ่งเดียวของอำเภอลำลูกกานะครับก็เชิญชวนนะครับมาร่วมวิ่งร่วมทำบุญการกุศลกันนะครับวันนี้นะครับเกินคาดเลยนะครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่มาร่วมงานการกุศลครั้งนี้นะครับ
นายกแสนบอกว่าเราไม่มีพรรคแต่สิ่งที่น่ารักเรามีแต่พวกในงานนี้มีอาหารคาวหวานและเครื่องดื่มคอยบริการทั้งวันเรียกว่าอิ่มท้องอิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยเจ้าค่ะท่านผู้ชม
ยินดีด้วยนะคะลำดับสามของห้ากิโลค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยค่ะ